จิตใต้สำนึกเราต้องเชื่อก่อนว่ามันเป็นไปได้ limitation belief นี่แหละคือการหลอกความเชื่อตัวเอง
ก้าวข้ามขีดจำกัดของเราได้ครับ
เดี๋ยววันหนึ่งเดี๋ยวเราจะเชื่อมันเอง
Investment Master รับปรึกษาจัดหาเงินทุนธุรกิจจากนักลงทุนและสถาบันการเงิน
นี่ขอต้อนรับเข้าสู่Kong Storyครับวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาตัวเองการเพิ่มศักยภาพในตัวเองฮะเพราะฉะนั้นมีเรื่องต้องคุยกับคุณหมอเยอะเลยครับคุณหมอสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ใครอยากปรึกษา
ครับ
สำหรับวงการวิ่งมาราธอน
ครับ
นี่คนเนี้ยคิปโชเก้เนี่ยคือคนวิ่งมาราธอนใช่ไหมคุณหมอ
ครับ ครับ
ตั้งแต่มีมวลมนุษยชาติเกิดขึ้นไม่มีใครเคยวิ่งต่ำกว่า2ชั่วโมงเลยเฮียคนนี้ฮะแกวิ่งได้
ครับ
1.59.40 วิ่งไม่ถึง2ชั่วโมงนี่หมายความว่าทำลายสถิติโลกไอ้สิ่งเหล่านี้มันเลยทำให้รู้สึกว่าเขาพัฒนาศักยภาพตัวเองยังไงให้สามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ฮะเพราะผมเชื่อว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์เนี้ยเดี๋ยวก็จะมีคนวิ่งทะลุ2ชั่วโมงได้ต่ำกว่า2ชั่วโมงได้แน่นอน
อืม ครับ ครับ แต่ว่าเดิมเนี่ยไม่มีเคยมีคนวิ่งต่ำกว่านี้เลยถูกไหมฮะอ๋อแสดงว่าตรงเนี้ยที่ก้องเรากำลังคุยกันว่าจริงๆแล้วมันคือความเชื่อ
ไม่มีครับที่ผ่านมา
เช่นเหมือนเราจะวิ่งอ่ะเป้าคือ2ชั่วโมงเนี่ยยังไงก็เร็วกว่านั้นไม่ได้แน่นอนถูกไหมครับ
แต่อันนี้สิ่งที่น่าสนใจแล้วก็สำคัญก็คือว่าผมเองแต่ก่อนเป็นนักวิ่ง100
ครับ คือยังไงครับ ครับ
เมตรแต่ก่อนผมมีความเชื่อว่าคนเราไม่สามารถวิ่งทะลุ9วินาทีได้หมายถึงเข้าอยู่ในเกณฑ์9วินาทีได้100 เมตรเนี่ยแต่ก่อนก็จะไม่มีพอมีคนหนึ่งทำได้มันก็จะต่ำลงเรื่อย
ครับ คนก็ไปหาว่าทำไมถึงวิ่งต่ำกว่า10วิได้จริงๆแล้วเนี่ยมันตรงกับเรื่องนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าให้พี่ก้องฟัง
ๆครับ ครับผม
อย่างนี้ครับสมองคนเราเนี่ยมันมีเรื่องของความเชื่อตรงนี้เขาเรียกว่า limitation belief
ความเชื่อว่าเรามีความสามารถจำกัด
ความเชื่อถูกต้องเช่นอะไรบ้างยกตัวอย่างสมัยก่อนนะฮะมีคณะละครสัตว์ในที่อเมริกานะฮะเขาจะมีขวดโหลนะฮะแล้วก็มีเห็บหมาฮะมันกระโดดตึ้งไปชนฝาแล้วตกปรากฏว่าพอเวลาเขาไปโชว์เนี่ยเขาจะเปิดฝาและเห็บตัวนี้กระโดดตึ้งตึ้งกระโดดอยู่แค่นี้ทำไมมันไม่กระโดดออกเพราะมันเชื่อไงครับมันเชื่อว่ามันกระโดดได้แค่นี้พอกระโดดแล้วมันติดไงหรือ2เนี่ยสมัยก่อนพวกละครสัตว์เนี่ยตอนมันเด็กๆนะฮะโดนล่ามไว้ปรากฏว่าพอมันขยับปุ๊บมันเจ็บพอเจ็บเสร็จปุ๊บมันก็ไม่ขยับแต่พอไอ้ช้างตัวนี้มันโตตัวเท่านี้ฮะ
ครับ
ช้างตัวโตแล้วคำถามคือโซ่ตัวนี้มันยังล่ามช้างตัวนี้ได้ไว้จริงไหมฮะ
ใช่ผมไปที่เขาใหญ่มาช้างตัวเบ้อเร่อเลยก็ถูกล่ามโซ่เล็กๆที่สุดเชือกด้วยซ้ำ
ครับ ถูก ใช่ใช้เชือกด้วยซ้ำแต่ช้างตัวนี้ในสมองมันอ่ะมันเชื่อแล้วว่ามันจะต้องอยู่ที่นี่ไปตลอดชีวิตถ้าฉันขยับฉันจะเจ็บทั้งที่จริงๆโซ่ตัวนี้ยึดมันไม่ได้
อ๋อนั่นก็หมายความว่าวันนี้ถ้าเราอยากพัฒนาศักยภาพของเราเองต้องพัฒนาที่ความเชื่อเราก่อน
ครับ ความเชื่อ
เหมือนที่พี่ตูนบอดี้สแลมบอกเอาไว้
ครับ ถ้าอธิบายจริงๆมันก็คือเรื่องของใต้ภูเขาน้ำแข็งตรงเนี้ยที่เราเชื่อมันตรงนี้เราต้องมาแก้ที่ตรงนี้ให้ได้
อ๋อก็คือใต้สำนึก
ครับ ใช่ครับจิตใต้สำนึกเราต้องเชื่อก่อนว่ามันเป็นไปได้ครับ
เราไม่สามารถตื่นเช้าได้หรอกฉันพูดภาษาอังกฤษไม่ได้
ใช่
ฉันไม่สามารถทำธุรกิจได้หรอกอันนี้คือความเชื่อที่ถูกปลูกฝังมา
ถูกต้องครับอย่างพี่ก้องเคยดูหนังเรื่อง The Founder ไหมฮะเขาเริ่มทำธุรกิจเนี่ยแล้วเริ่มทำตัวแมคโดนัลด์ตอนอายุ 52 ทั้งที่ตอนนั้นเนี่ยโรคเต็มเลยเป็นเบาหวานอ้วนด้วยโอ้โหทุกอย่างต้องเริ่มต้นธุรกิจใหม่ถ้าสังเกตในหนังเนี่ยตอนที่เขาไปขายของอ่ะผมสังเกตเห็นนะฮะเขาใช้แผ่นเสียงอ่ะในโรงแรมแล้วก็ไปเปิดให้ฟังว่าคุณทำได้นะนี่แหละคือการหลอกความเชื่อตัวเอง
ครับ งั้นถ้าพวกเราเองเราอยากจะพัฒนาศักยภาพตัวเองอยากให้เราก้าวข้ามความเชื่อที่ถูกฝังหัวเราว่าเราทำไม่ได้เราไม่มีศักยภาพเพียงพอเราไม่เก่งเรื่องนั้นหรอกถ้าเราต้องทำคุณหมอแนะนำว่าพวกเราจะสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของเราได้ไงครับ
ครับ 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 อย่างแรกมันคงต้องไปแก้ก่อนแก้ด้วยตัวเองแก้ด้วยหาคนช่วยแก้ให้เช่นอาจจะหาครูดีๆสอนหา mentor หรือที่ปรึกษาหรือมาหาพี่ก้องเนี่ยแหละครับ
ครับ เหมือนผมก็มาหาคุณหมอนี่แหละครับ
ครับให้ช่วยตั้งคำถามให้
ก็คือวิธีการ coaching
วิธีการ coaching
คือตั้งคำถาม
ใช่ครับครับ
อันที่สองคือ
สำหรับตัวเองนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราหาพวกเทปหรือเสียงหรือใน YouTube นะมาเปิดให้เราฟังทุกวันอยู่กับจิตใต้สำนึกอยู่กับสิ่งที่มันดีๆอยู่สิ่งที่ positive แล้วเดี๋ยววันหนึ่งเดี๋ยวเราจะเชื่อมันเอง
ครับ อันดับแรกคือต้องเริ่มจากความเชื่อของเราก่อนถ้าเกิดความเชื่อคือถ้าเราไม่เชื่อว่าเราทำได้
ใช่ครับ ครับ
ก็ไม่มีใครมาบอกว่าเราสามารถทำได้สิ่งที่ทำได้ก็คือว่าเราต้องบอกตัวเองซ้ำๆให้กำลังใจตัวเองเพราะโลกข้างนอกนี่ปัจจุบันผมว่ามันเป็นได้หลายอย่างที่ทำให้เราท้อได้ต้องกลับเข้ามาเติมพลังให้ตัวเองเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าเราทำได้บอกว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันเป็นเพียงแค่
ครับ มัน เราคิดไปเอง
หลายคนฮะยังคิดว่าตอนนี้ไม่สามารถทำธุรกิจได้เราไม่เก่งดิจิตอลเพียงพอเราไม่ชอบเรื่องตัวเลขเราไม่สามารถทำธุรกิจต่างประเทศได้อันนั้นเป็นแค่ความเชื่อ
ครับ ความเชื่อครับ
เพราะฉะนั้นฮะอย่าเป็นเหมือนช้างที่ถูกล่ามโซ่อย่าเป็นเหมือนหมาที่อยู่แค่ในขวดโหลตัวเราเองทุกคนสามารถให้กำลังใจตัวเองได้สามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของเราได้มาพบคุณหมอมาพบผมมาฟังพอดแคสต์
ใช่ พวกนี้ก็สามารถช่วยได้
หรือถ้าง่ายที่สุดฮะดู Kong Story วันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ
ครับ
ขอบคุณคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับ